พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด Necross รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ นี่คือส่วนหนึ่งในไทม์ไลน์ชีวิตของ Red Hulk ชายที่ต้องเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์เหนือมโนสำนึกเพราะการกระทำอันไม่ยั้งคิด ในช่วงที่เขาร่วมมือกับพวกวายร้าย Red Hulk ได้สร้างศัตรูเอาไว้มากมายทำให้สถานการณ์บีบคั้นจนสตีฟโรเจอร์สผู้นำทีมอเวนเจอร์ได้ส่งเขาขึ้นไปทำภารกิจในอวกาศนั่นก็คือการช่วยนาซาเก็บกู้กระสวยอวกาศเวนสกี้ของรัสเซีย และต้องช่วยชีวิตนักบินที่อยู่ในนั้น เมื่อ Red Hulk เข้าไปด้านใน เขาก็พบว่าทุกอย่างมันสายไปซะแล้วเมื่อนักบินทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิต และเมื่อยานของอเมริกาพยายามที่จะลากเวนสกี้กลับไปยังโลก จู่ๆกระสวยอวกาศเวนสกี้ที่มีเรดอยู่ข้างในก็ถูกปกคลุมด้วยพลังงานบางอย่าง จากนั้นก็พุ่งเข้ารูหนอนและ teleport หายวับไปต่อหน้าต่อตานักบินที่ร่วมภารกิจ และนั่นคือเหตุการณ์ที่การผจญภัยของ Red Hulk ได้เริ่มขึ้น เวนสกี้พุ่งทะยานผ่านห้วงอวกาศด้วยความเร็วสูงจนกระทั่งทะลุมาอีกฟากหนึ่งของรูหนอน สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าของ Red Hulk ก็คือดาวเคราะห์แฝดสีเขียวและแดงที่อยู่ใกล้จนวงโคจรแทบจะชนกัน Red Hulk รู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงเบื้องหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราแน่ๆ และตอนนั้นกระสวยเวนสกี้ก็กำลังจะถูกแรงดึงดูดของดาวดึงเข้าไปใกล้ แถมเชื้อเพลิงก็มีอยู่น้อยนิดดังนั้นพอมีสองตัวเลือกระหว่างดาวสีเขียวและดาวสีแดง Red Hulk จึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังดาวสีแดงอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งระหว่างที่กำลังมุ่งหน้าไปนั้น กระสวยเวนสกี้ก็ถูกเล่นงานโดยชั้นบรรยากาศของดาวสีแดงทำให้ Red Hulk ร่วงหล่นลงไปแบบไม่เป็นท่า ปลายทางที่ Red Hulk และเวนสกี้ลงจอดก็คือเส้นใยประหลาดที่ดูเหมือนกับกับดักและทันทีที่เขาติดหนึบอยู่ตรงนั้น เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ไม่คุ้นเคยก็พากันเข้ามาใกล้และพูดคุยกันด้วยภาษาที่ Red Hulk ไม่เข้าใจ โดยเนื้อหาที่พวกเอเลี่ยนคุยกันก็คือ เอ้ยมีศัตรูลึกลับติดกับดักไปดูเร็วๆปีศาจพันธุ์ไหนกันนะที่พวกเฮสเซกเนี่ยมันส่งมาเล่นงานเรา ถ้ามันไม่ตายก็ฆ่ามันทิ้งไปเลยในตอนนั้น Red Hulk ที่ฟังภาษาต่างดาวไม่เข้าใจก็ได้แต่หวังว่าเขาจะถูกต้อนรับเป็นอย่างดี แต่ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือทหารเอเลี่ยนได้พุ่งเข้าโจมตีหมายจะเอาชีวิตด้วยคมหอกทว่าผิวหนังของ Red Hulk นั้นแข็งเกินกว่าจะแทงเข้า ในที่สุด Red Hulk ก็รู้ถึงเจตนาของผู้มาเยือน เขาจึงทำการตอบโต้ให้พวกศัตรูรู้ว่าถ้าคิดจะฆ่าเขาแล้วเอาหัวไปประดับกำแพงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทันทีที่พวกเอเลี่ยนรู้ว่าพวกตนสู้ไม่ได้ นักรบหญิงของเผ่าก็ขว้างผลไม้ประหลาดเข้าใส่ และพอเรดสูดละอองของมันเข้าไปปุ๊บ สติของเขาก็ดับวูบลงในทันที เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งร่างของ Red Hulk ก็ถูกรากของพืชประหลาดเกาะติดและชอนไชเข้าไปถึงสมองร่างกายของเขาอ่อนแอเกินกว่าจะจู่โจมใครในตอนนี้ต่อให้เป็นคนที่อ่อนแอแค่ไหนก็สามารถเอาชนะเรดได้ง่ายๆเพราะแรงขยับยังแทบจะไม่มีในขณะที่ Red Hulk กำลังถูกนักรบที่ชื่อรายล้อเลียนว่าอ่อนแอและสมองทึบอัลตูริซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์เนี่ยก็ได้เข้ามาเช็คอาการของ Red Hulk และตรวจดูว่าสิ่งมีชีวิตสีแดงนี้มีสติปัญญาพอที่จะสื่อสารได้ไหมเพราะเจ้าพืชที่เรียกว่าไมรูทนั้นสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเนี่ยพูดภาษาของดาวดวงนี้เนี่ยก็คือภาษาไทแรนส์และถ้าคุยกันรู้เรื่องพวกเขาก็จะรู้ว่าการที่เผ่าเฮสเซกส่งมันมาเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เมื่อหยอดสารบางอย่างให้ไมรูทนิดหน่อยในที่สุด Red Hulk ก็สามารถเข้าใจภาษาของชาวไทแรนส์ได้โดยอัลตูริได้อธิบายว่าสิ่งมหัศจรรย์นี้มันเกิดขึ้นได้เพราะไมรูทนี่แหละเพราะเจ้าพืชชนิดนี้เนี่ยมันงอกขึ้นมาจากพื้นที่ที่มีซากศพของชาวไทแรนส์จำนวนมากถูกฝังอยู่ซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเบื้องต้น Red Hulk ก็เริ่มมองเห็นภาพว่าไอ้ดาวเคราะห์แฝดที่เขาเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันคือไทแรนส์กับแรนด้าที่เป็นปรปักษ์กันและตอนนี้พวกไทแรนกำลังเข้าใจว่าเฮสเซกซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์บนดาวแรนด้าได้ส่งตนมาทำลายที่นี่ ระหว่างที่ Red Hulk กำลังโดนสอบปากคำจู่ๆแตรสงครามก็ดังสนั่นบ่งบอกถึงการมาของบุคคลสำคัญนั่นก็คือคิงวาก้าผู้สยบเหล่าเฮสเซกและพิชิตดาวไทแรนส์จนได้ครองบัลลังก์ทันทีที่เจ้าตัวมาถึงเจ้าสัตว์ร้ายซึ่งเป็นพาหนะของวาก้าก็ขยี้ฝ่าเท้าลงบนร่างของ Red Hulk และตัววาก้าก็กระโดดลงมาโจมตีเรดโดยไม่สนความเห็นของอัลตูรี่ที่พยายามจะบอกว่าเจ้ายักษ์สีแดงตนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากแรนด้าก็ได้ ระหว่างที่วาก้ากำลังทุบตี Red Hulk อย่างสนุกสนานจู่ๆเขาก็คิดไอเดียสนุกๆออกนั่นก็คือในวันพรุ่งนี้เจ้ายักษ์สีแดงเนี่ยต้องลงแข่งในแมตช์มรณะกับสิ่งมีชีวิตอีกตัวที่ไทแรนจับมาได้ซึ่งผู้คนบนดาวจะต้องสนุกสนานไปกับการหลั่งเลือดอย่างแน่นอน พอโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว Red Hulk ก็พูดขึ้นมาว่าแน่จริงเอาไอ้พืชนี้ออกไปสิวะเพราะไอ้พืชเนี่ยมันทำให้เขาหมดแรงคิงวาก้าก็ตอบว่านี่แกคิดว่าถ้าไม่มีไมรูทเนี่ยแกคงชนะข้าได้สินะเจ้าชั้นต่ำตอนที่ข้าสังหารราชาคนก่อนแล้วขึ้นครองราชย์เนี่ยข้าก็ปล่อยให้ไม้รูทใช้เข้าสมองแบบแกนี่แหละแต่มันก็ทำอะไรข้าไม่ได้ ไม่รู้หรอกนะว่าแกมาจากไหนแต่คงจะเป็นดาวขี้ขลาดที่ร้องงอแงหาความยุติธรรมใช่ไหมแต่บนดาวดวงนี้เนี่ยความถูกต้องนะมาจากพละกำลังและคนที่ทรงพลังที่สุดก็คือข้าอย่างไงเล่า Red Hulk เนี่ยเดินทางมาถึงไทแรนส์ยังไม่ทันข้ามวันเขาก็ต้องหมดสติแล้วหมดสติอีกแต่ระหว่างที่เขาถูกวาก้าเล่นงานจนสติใกล้จะดับวูบ Red Hulk ก็มานั่งทบทวนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับที่ฮักเคยเจอไม่มีผิดมันอาจจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดกันของเหล่าอเวนเจอร์หรือเปล่าหรือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนในทีมจะเกลียดเขามาโดยตลอดเจ้าพวกนี้เนี่ยไม่เคยเข็ดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วเลยนะว่าตอนนั้นพอฮักกลับไปที่โลกได้เนี่ยมันเกิดความเสียหายขนาดไหนเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะต้องหาทางกลับไปที่โลกก่อนแล้วค่อยไปคิดบัญชีกับพวกนั้นทีหลัง พอได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งอัลตุริที่เฝ้ามองอยู่ก็เข้ามาพูดคุยกับเรดเรื่องที่คิงวาก้ากำลังเข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถอยู่เหนืออิทธิพลของไมรูทคือตอนที่วาก้าสังหารคิงอูริดกษัตริย์องค์กรของไทแรนส์เนี่ยพวกหมอผีเนี่ยดันพลาดที่ป้อนของเหลวให้ไมรูทในสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมคือถ้าไมรูทได้รับสารอาหารที่เหมาะสมเนี่ยรับรองว่าสภาพของวาก้าก็คงไม่ต่างกับ Red Hulk ในตอนนี้แน่พอได้ยินว่าพืชบนดาวดวงนี้มีฤทธานุภาพที่ไร้เทียมทานแค่ไหนเรดจึงถามอัลตุริว่าพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าวาก้าจะให้ข้าไปสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ถ้าถึงตอนนั้นฤทธิ์ยาที่ถูกส่งผ่านรากของไมรูทเนี่ยจะยังอยู่หรือเปล่าอัลตุริก็ตอบว่าแน่นอนมันจะยังอยู่แต่ตอนนี้ข้ากำลังจะผสมสูตรยาที่จะทำให้เจ้าเนี่ยสามารถต่อสู้กับสัตว์ร้ายที่เจ้าต้องเผชิญหน้ารวมถึงคิงวาก้าในวันพรุ่งนี้อยู่และแน่นอนว่าถ้าป้อนยาสูตรนี้ให้ไมรูทเนี่ยสมองของเจ้าก็จะเป็นอิสระคือมาถึงตรงนี้เนี่ยอัลตุริก็คงจะอดทนกับความป่าเถื่อนของวาก้าไม่ไหวและก็อยากจะปลดปล่อยไทแรนส์ให้เป็นอิสระจากการปกครองโดยการใช้กำลังดังนั้นเขาจึงยื่นมือเข้าช่วย Red Hulk และยืมมือยักษ์สีแดงให้จัดการกับคิงวาก้าให้ที ในเช้าวันรุ่งขึ้น Red Hulk ถูกนำตัวไปที่ลานประลองผู้คนบนดาวไทแรนส์เนี่ยต่างมาเฝ้ามองดูการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างอสุรกายสีแดงที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นศัตรูที่ถูกดาวคู่อริส่งมาและคู่ต่อสู้ที่คิงวาก้าส่งมาเป็นคู่มือของ Red Hulk ก็คือมรุตยูคากัสสัตว์ร้ายร่างมหึมาที่ดูแล้วอันตรายจัดๆซึ่งพอเรดมองเห็นคู่ต่อสู้เขาก็พูดออกมาเบาๆว่า
หล่อเหลาใช้ได้นะเนี่ย
ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นมันก็ต้องมีพิธีรีตองกันสักหน่อยโดยคิงวาก้าเนี่ยจะทำการเบิกม่านและประกาศให้สองฝ่ายเริ่มการต่อสู้โดยการจับไมรูทที่พันธนาการทั้งเรดและคากัสเอาไว้การประจันหน้าครั้งนี้จะไม่ยุติจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหมดสภาพต่อสู้และข้าขอประกาศให้เริ่มการต่อสู้ได้ณบัดนี้เอ้ย โดยไม่ทันรู้ตัว Red Hulk ที่ถูกอัลตุริปลดไม้รูทให้ก็กระชากวาก้าลงมาสู่พื้นดินหลังจากที่เขาโดนเล่นงานแบบจัดหนักไปเมื่อวานวันนี้ก็ถึงเวลาเอาคืน แม้วาก้าจะรู้ตัวแล้วว่าโดนทรยศแต่กำแพงใหญ่ยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันช่างยากที่จะก้าวข้ามสองจอมพลังยืนแลกหมัดกันไปมาคิงวาก้าที่เคยมั่นใจว่าตัวเองแข็งแกร่งจนไม้รูททำอะไรไม่ได้เนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่าพลังที่ตนมีมันไม่ได้มากขนาดนั้น เมื่อโดนหมัดของวาก้าแบบจริงจัง Red Hulk ก็ถึงกับพูดออกมาว่าหมัดของแกน่ะมันจิ๊บจ้อยเทียบกับหมัดของฮักบนดาวข้าไม่ได้สักนิดจากนั้นเรดก็ปล่อยหมัดเด็ดซัดหน้าคิงวาก้าจนดับอนาถ ทันทีที่วาก้าถูกโค่นลงอาร์ตูริที่ยืนดูอยู่ในหมู่ผู้ชมก็ออกมาประกาศว่าตอนนี้รัชสมัยของคิงวาก้าได้สิ้นสุดลงแล้วและก็ได้เข้าสู่ยุคของเรดคิงราชันสีแดงที่อยู่เหนือทุกสิ่งบนดาวดวงนี้ว่าแต่เจ๊สองคนนั่นทำไมเปลี่ยนเร็วจังเนี่ยก่อนหน้านี้ยังคลอเคลียอยู่กับวาก้าอยู่เลยนะ ในฐานะกษัตริย์มีบางครั้งที่เรดคิงต้องคอยห้ามสองมเหสีที่จ้องจะฆ่ากันเพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นคนโปรดของเขา และเขาก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาประวัติศาสตร์ของดาวทั้งสองดวงโดยการขอให้ผู้เฒ่าอเล็กเล่าให้ฟัง ซึ่งตำนานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความเชื่อมโยงของทั้งสองเผ่าที่เชื่ออยู่เหมือนกันเรื่องที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีกษัตริย์ตกลงมาจากท้องฟ้าเพื่อชี้นำผู้คนแต่อีกด้านหนึ่งอัลตุริก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมเรดคิงถึงเอาแต่สนใจเรื่องเล่าเก่าๆแบบนี้แทนที่จะเอาเวลาไปคิดหาทางทำลายพวกแรนด้า แน่นอนว่าการกระทำของเรดคิงนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไร้ประโยชน์เพราะยังไงซะบนโลกเขาก็เป็นถึงนายพลที่เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์และบัญชาการในการรบดังนั้นรู้เขารู้เราเอาไว้ย่อมจะดีกว่าแต่ระหว่างที่พวกเขากำลังถกเถียงกันอยู่นั้นนักรบคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาแจ้งข่าวว่าเฮสเซกจากแรนด้าเนี่ยได้ยกทัพมาบุกอย่างไม่ทันตั้งตัว พาหนะที่พวกมันนำมาด้วยก็คือหนอนขนาดยักษ์ไฮเดรกาที่สามารถเข่นฆ่าชาวไทแรนส์ได้คราวละหลายร้อยแต่ถึงขนาดของมันจะใหญ่โตมโหฬารชาวไทแรนส์ก็ได้เดินหน้าลุยเพื่อปกป้องกษัตริย์เพราะเป้าหมายของเฮสเซกในครั้งนี้ก็คือการเด็ดหัวเรดคิงเพื่อให้กษัตริย์เบลลัสของพวกมันเป็นผู้ปกครองประชากรทั้งสองดาว เมื่อกระโจนเข้าสู่สนามรบเรดคิงก็ได้เห็นความร้ายกาจของไฮเดรกาที่สามารถพ่นลำแสงทำลายศัตรูได้อย่างรวดเร็วคือเจ้าไฮเดรกาเนี่ยเป็นสัตว์อันตรายที่ฝึกและควบคุมได้ยากดังนั้นเรดคิงจึงสั่งให้พลธนูยิงสอยพวกที่นั่งอยู่บนหลังไฮเดรกาให้หมดจากนั้นเขาก็ใช้พลังอันมหาศาลทุบเข้าไปหนึ่งทีเพื่อส่งเจ้าสัตว์ร้ายไปยังปรโลกซึ่งหลังจากที่สังหารไฮเดรกาสำเร็จเรดก็สั่งให้เก็บซากของมันเอาไว้และสั่งให้เตรียมไพร่พลให้พร้อมเพราะในวันพรุ่งนี้ไทแรนส์เนี่ยจะเป็นฝ่ายโต้กลับบ้าง ในค่ำคืนนั้นการเตรียมตัวของเรดคิงก็คือการสั่งให้เหล่าทหารย้อมสีผิวให้เหมือนกับพวกเฮสเซกเป๊ะๆจนอัลตุริถึงกับออกปากชมว่ากษัตริย์คนก่อนๆเนี่ยก็มีที่กล้าหาญมากๆเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เคยมีคนไหนใช้กลอุบายเหมือนกับเรดคิงเลยส่วนอีกด้านหนึ่งกระสวยเวนสกี้ก็ถูกเก็บกู้มาได้สำเร็จโดยพวกแมลงที่พวกเขาใช้เป็นพาหนะ เรดคิงเริ่มเล่าเรื่องราวของโลกดาวที่เขาจากมานานให้อัลตุริและชาวไทแรนส์ฟังว่าจริงๆแล้วสงครามของดาวที่ชื่อว่าโลกเนี่ยคนที่เป็นผู้นำกองทัพไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักรบก็ได้ซึ่งนั่นทำให้อัลตุริงงมากว่าถ้าไม่ใช่นักรบเนี่ยพวกทหารจะติดตามคนพรรค์นั้นไปทำไมเรดคิงจึงอธิบายระบบการปกครองของโลกแบบหยาบๆพอให้อัลตุริเห็นภาพซึ่งก็นั่นแหละครับในค่ำคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายบนดาวไทแรนส์ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สะสมมาจะถูกเอามาใช้ในวันพรุ่งนี้ ในเช้าวันต่อมาคิงเบลัสกษัตริย์แห่งแรนด้าก็ได้รับการแจ้งข่าวที่น่ายินดีจากหน่วยสอดแนมว่าหน่วยไฮเดรกาได้เดินทางกลับมาแล้วแถมยังสูญเสียไพร่พลไปน้อยมากคิงเบลัสจึงรู้สึกยินดีที่พวกไทแรนส์เนี่ยโดนถล่มจนราบคาบเขาจึงสั่งให้เปิดเมืองต้อนรับกองทัพในทันที เมื่อส่งหนอนไฮเดรกาถึงที่หมาย คิงเบลัสและลูกสมุนก็เริ่มเอะใจถึงความผิดปกติ เพราะไอตัวที่แบกไฮเดรกากลับมาเนี่ยมันไม่คุ้นเอาซะเลย แต่กว่าพวกเขาจะเอะใจทุกอย่างก็สายไปซะแล้วเรดคิงกับไพร่พลที่ซ่อนอยู่ในท้องของไฮเดรกาเนี่ยพากันกรูออกมาจากปากของหนอนยักษ์ และการบุกอย่างไม่ทันตั้งตัวเช่นนี้ก็เล่นเอากองทัพเฮเซกวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง เรดคิงตะโกนสั่งด้วยเสียงอันดังลั่นว่าอย่าทำร้ายประชาชน ให้เล่นงานเฉพาะคลังอาวุธและพวกทหารเท่านั้น เพื่อให้สงครามเกิดการสูญเสียน้อยที่สุด เรดคิงจึงพุ่งเข้าเล่นงานคิงเบลัสเพื่อจัดการกับผู้นำของศัตรูในทันที แน่นอนว่าพอเจอเรดคิงอยู่เบื้องหน้า คิงเบลัสก็พูดประโยคเดียวกับที่วาก้าเคยพูดเอาไว้ ข้าน่ะทรงพลังที่สุด เฮเซกไม่มีทางล่มสลายหรอกเว้ย คือคำพูดพวกนี้เนี่ยเรดคงได้ยินมาจนเบื่อ เขาจึงสอนมวยเบลัสไปว่า
ทรงพลังแล้วไงวะ นี่ฉันมาจากดาวเคราะห์ที่เขารบกันมาเป็นพันๆปีแล้ว แถมแกยังหลงกลมุกเก่าๆอย่างม้าไม้โทรจันเนี่ยนะ
จากนั้นเรดคิงก็จัดการถลุงเจ้าเบลัสจนหมดสติไป เมื่อจัดการกับกษัตริย์ของดาวแรนด้าได้แล้ว ชาวเฮเซกกลับรู้สึกขวัญหนีดีฟอกลัวว่าพวกตนเนี่ยจะถูกเรดคิงฆ่าตายจนหมด แต่นายพลหญิงของเฮเซกเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่จะอยู่ใต้การปกครองของไทแรนส์อยู่แล้ว เธอจึงคิดจะสู้จนตัวตาย ดังนั้นเรดคิงจึงบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆแม่สาวน้อย ตำนานของพวกเจ้าทั้งสองโลกเนี่ยได้บอกว่ากษัตริย์เนี่ยจะมาจากท้องฟ้าเพื่อชี้นำพวกเจ้าและสร้างอารยธรรมไม่ใช่เหรอเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยข้าจะบอกพวกเจ้าว่าไอ้การรบราเข็นฆ่าเนี่ยมันได้เวลาสิ้นสุดลงแล้ว อย่าลืมบอกเล่าส่งต่อให้ลูกหลานฟังด้วยล่ะว่ากษัตริย์ของเจ้าเนี่ยได้จากไปแล้ว และพวกเจ้าเนี่ยควรจะกำหนดวิถีชีวิตสมัย เพราะไม่มีเหตุผลที่จะทำสงครามระหว่างดวงดาวอีก นี่แหละครับคือเหตุผลของการศึกษาตำนาน แผนการรบที่แยบคายซึ่งเดินทางมาจากท้องฟ้าเหมือนในตำนานนั้นสามารถทำให้การสู้รบอันยาวนานของไทแรนส์และแรนด้าสิ้นสุดลงเมื่อพูดจบผึ้งยักษ์ก็ขนแคปซูลอวกาศของ Red Hulk มาให้ เรดคิงได้ลากคิงเบลัสขึ้นยานอวกาศเพื่อทำให้ดาวทั้งสองดวงไร้ซึ่งกษัตริย์ จากนั้นก็บอกลาทุกคนโดยการบอกให้เลือกผู้นำคนใหม่ที่มีสมองอย่างอัลตุริ ภารกิจของเรดคิงบนดาวดวงนี้จบลงแล้ว และสิ่งที่เขาต้องการจะทำต่อไปก็คือ การกลับไปที่โลกเพื่อค้นหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้เขาต้องมาอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์เช่นนี้ ในตอนนั้น Red Hulk คิดจะอาศัยแรงดึงดูดของดาวทั้งสองดวงเพื่อดีดตัวยานที่เชื้อเพลิงเหลือน้อยเข้าไปในรูหนอนที่ส่งเข้ามาที่นี่ โดยระหว่างนั้นเบลัสที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยมีตำนานร่วมกันในเรื่องของกษัตริย์จากฟากฟ้า ก็ได้เกิดความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง Red Hulk จึงตอบว่าไอเรื่องที่พวกแกคือเผ่าเดียวกันเนี่ยทำให้โดนล้างสมองใครๆก็ดูออก แต่ไอที่สีผิวต่างกันเนี่ยมันก็เพราะอาหารการกินที่อยู่คนละดาว มันเป็นแค่เรื่องของวิวัฒนาการเท่านั้นเอง ระหว่างที่พูดอยู่ Red Hulk ก็เซตระบบของยานเพื่อที่จะออกเดินทางแต่ในระหว่างที่ยานเริ่มออกตัวเจ้าเบลัสก็ดิ้นรนพยายามที่จะคว้าคันบังคับเพราะยังไงซะเขาก็ไม่อยากไปโลกซึ่งในระหว่างที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนยานจู่ๆทิวทัศน์รอบๆตัวของ Red Hulk รวมถึงตัวเบลัสก็หายวับไปกลายเป็นอูลาโวเดอะวอชเชอร์ที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเพื่อเฉลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนไทแรนส์เนี่ยมันเป็นการจัดฉากโดยใช้ประสบการณ์ของฮักมาสร้างเหตุการณ์จำลองขึ้นเพื่อให้เรดหลบเลี่ยงการค้นหาของโอเมเก็กซ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะกลับไปเชื่อมกับประวัติของ Red Hulk ใน Super Heroes Profile แล้วล่ะครับ หลังจากที่เก็บกู้แคปซูลของรัสเซียได้สำเร็จ Red Hulk และนักบินผู้ร่วมภารกิจก็ได้เดินทางกลับสู่โลกโดยข้อข้องใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกี่ยวกับอเวนเจอร์หรือใครเลยเพราะอูราโวได้อธิบายเคลียร์ทั้งหมดแล้วแต่สำหรับ Red Hulk นั้นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าทุกสิ่งที่เขาได้เจอมามันคือการจัดฉากเพราะอย่างน้อยก้นบึ้งของหัวใจของเขาก็เชื่อไปแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ